แซ่บครัวกันเองสวัสดีจ้า วันนี้พ่อหนูมีเมนู
แกงปลานิล
แกงปลานิล
ใส่ใบ
ใส่ใบ
ใบอะไร
ใบ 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 ใบอะไรพ่อ ใบเย็นแกงปลานิลใส่ใบยอ
ทำ
วัตถุดิบและวิธีการทำติดตามรับชมพร้อมกันเลยจ้า
โอ้หัวกะทิหัวกะทิหัวกะทิ แกงปลานิลใส่ใบยอนะครับ เครื่องแกงเผ็ด2ช้อนพูน เคี่ยวพริกแกงกับหัวกะทิ จนแตกมันนะครับ น้ำทิเข้มข้น กะทิเมืองประจวบ ส่งตรงจากเมืองประจวบ เคี่ยวหัวกะทิกับพริกแกงให้เข้มข้นให้แตกมันเลยนะครับ เคี่ยวให้กะทิแตกมันดีนะครับ
โอ้ร้อน
โอ้ ตากล้องน้ำกะทิกระเด็นใส่ เดือดปุดปุด เดือดปุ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 ด เติมหัวกะทิอีกเล็กน้อย เร่งไฟ ปรุงรสชาติด้วย น้ำปลา น้ำตาลทราย ถ้ามีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บได้นะครับ ผงวิเศษ ผงชูรสผงชูรส รสดี เคี่ยวต่อครับ เดือดปุดๆกะทิแตกมันดีแล้วนะครับ ใบยอที่เราหั่นแล้วก็ลวกไว้นะครับ ใส่ลงไป ใบยอใบยอ ตากล้องบ้ายอไหม ถามไม่ตอบอายอายอายไม่เป็นไรหรอก ต่อไป ปลานิลนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำใส่ลงไป ค่อยๆเขี่ยนะครับไม่ต้องคนแรง ตามด้วยหางกะทิ เอาแค่พอท่วมตัวปลาพอนะครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดสักพักหนึ่ง ผ่านไปสักพักนะครับน้ำเริ่มเดือดขึ้นมา ค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวปลาจะเละ ใบยอไว้ข้างบนบ้าง กลิ่นหอมมากครับตอนนี้ เนื้อปลาหลังจากที่เราปิดฝาไว้สักพักนึงเนื้อปลาก็เริ่มสุกนะครับ เดี๋ยว <coughs> ขั้นตอนนี้เราชิมรสชาติดูนะครับ โอ้ร้อนร้อน รสชาติก็ออกประมาณมันๆเค็มๆตัดหวานนิดหน่อย ขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ่ายทำบรรยากาศฝนตก ที่นอกหน้าต่าง ถ่าย ชิมไหมตากล้อง เพราะว่าเติมน้ำปลากับ นิดหน่อย น้ำปลา รสดีนิดหน่อย ผงวิเศษนิดหน่อยพอ คนอีกเล็กน้อย กลิ่นหอมมากแล้วครับกะทิแตกมัน โอเค เมนูนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แกง ปลานิลใส่ใบยอ แซ่บๆวันนี้ เดือดปุดๆกลิ่นหอมน่าอร่อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ